มาครับสาวก1,500สาวก Vios วันนี้ห้ามพลาดนะครับ ผมเอา Vios สีบรอนซ์เงินสภาพเดิมๆ พร้อมใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคามาให้พี่ๆรับชมกันแล้วนะครับ วันนี้มาในโฉม 1.5E ปี 17 ไมล์105,000 นะ สภาพนางฟ้าเลยนะ มากับราคาที่จับต้องได้และราคาที่คุ้มค่าแน่นอนคันนี้ 349,000 บาทนะ นี่สภาพสวยเลยนะ ล้อแม็กอัลลอยแล้วขนาด 15 นะครับผมยางกูสเยียยังปี 20 อยู่นะ ดอกแน่นๆ ดอกหนาๆครับผมพอได้ขับพอได้ใช้ นี่เบาะผ้าสภาพตึงๆ นะ ลายรังผึ้งเดิมแท้โรงงาน standard กระจกปรับพับเก็บไฟฟ้าแล้วครับผมภายในกว้างขวางนะ ใครตามหาวีออสอยู่นะ ไปซื้อป้ายแดงไม่มีขายแล้วนะ แต่ที่สนุ๊กคาร์มีขายอยู่นะ เบิร์ดจัดให้เลยคันนี้นะครับผมชอบนะครับผมโทรหาเบิร์ดได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 095 นะครับ 583 นะ 4840 นะครับ ออกรถได้ออกรถง่ายทุกอาชีพนะครับ ซื้อได้ทุกจังหวัดเลยเบิร์ดมีบริการไฟแนนซ์นัดเซ็นถึงบ้านทั่วประเทศ